สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะฮะคุณผู้ชมครับจากก่อนหน้านี้ ที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ที่ทางด้านสสพรรคเพื่อไทยนั้นมีการพูดคุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับและมีการเสนอชื่อ ทางด้าน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทยมีการพูดถึงคุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์เนี่ยนะฮะ ว่าให้มาดำรงตำแหน่ง นะครับ หัวหน้าพรรคหรือว่าเสนอมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยแต่ปรากฏว่านายทักษิณนั้นก็บอกว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าคุณหญิงนั้นเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อย นั่งหัวโต๊ะประชุมได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะปราศัยได้ นะครับแล้วก็อายุเยอะแล้ว ปรากฏว่าความเคลื่อนไหวนี้ล่าสุดนั้นนายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาแล้วก็ในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็บอกว่ากระแสข่าวที่มีการเปิดเผยรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับบอกว่ารายชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคที่ออกมาตามที่หน้าสื่อยังไม่มีรายชื่อที่แท้จริงของพรรคเลย บอกว่ารายชื่อที่ออกมาเป็นการคาดเดาเท่านั้นและเป็นคนเก่าๆหน้าเดิมๆขณะนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีรายชื่อแคนดิเดตนายกแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้เราอยากจะรอเปิดเผยรายชื่อในช่วงใกล้วันเลือกตั้งทีเดียวรับรองว่าเป็นคนหน้าใหม่ถูกใจทั้งคนในพรรคและถูกใจประชาชนอย่างแน่นอนบอกแบบนี้นะฮะและเมื่อถามว่าแคนดิเดตนายกจะเป็นพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่ชายของ ทางด้าน อดีตภริยาคุณทักษิณหรือเปล่านะ นายประเสริฐบอกว่าพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและคงไม่มาเป็นแคนดิเดตของ นายกในนามของพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใด แล้วเมื่อถามอีกว่า แคนดิเดตนายกจะเป็นคุณหญิงพจมานหรือไม่นายประเสริฐก็บอกนะครับบอกว่าคุณหญิงพจมานไม่มีตำแหน่งภายในพรรคและไม่ประสงค์ที่จะรับตำแหน่งใดๆดังนั้นกระแสข่าวที่ออกมาทั้งหมดจึงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เมื่อถามถึงว่ามีคนเตรียมยื่นฟ้องร้องเอาผิดปมครอบงำพรรคที่สืบเนื่องจากคลิปงานเลี้ยงสสอีสานพรรคเพื่อไทยนายประเสริฐก็บอกว่าความจริงแล้วคลิปที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการครอบงำพรรคแต่อย่างใดนายทักษิณก็ไม่ได้กล่าวอะไรที่แสดงให้เห็นว่าเป็นการครอบงำพรรคเหมือนเป็นการพูดแซวเล่นกันเท่านั้นนี่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดนั้นเนี่ยคือทางด้านคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยนะครับ ก็ สนใจหรือตั้งใจ ที่จะไปยื่น ให้กกต.นั้นเนี่ยนะครับตรวจสอบเรื่องนี้ว่าการกระทำของนายทักษิณชินวัตรนั้น มีพฤติกรรม ในการครอบงำพรรคเพื่อไทยหรือไม่ครับ